มันบ่เป็นหยังหรอกมันอันนั้นอยู่ มันมีแล้ว
ต่อตอนสองครับพี่น้อง ต่อเนื่องหลังจากที่ เฮาอ่า ได้ผักขี้เหล็กมาต้มผักขี้เหล็กเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมา นี่นะครับ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วผักขี้เหล็กแล้วไปตลาดมาแล้วเดี๋ยวสิเก็บผักเอ่อเก็บยานางแล้วเฮาสิ สิไปรีวิวให้เบิ่งนะครับเก็บไปถ่ายให้เบิ่งว่า แต่ตอนนี้ขอเก็บ ใบยานางก่อนนะครับเนาะเพื่อที่ไป คั่น แกงใส่ผักขี้เหล็กเฮามื้อนี้ครับรอ รอสักครู่ครับ ครับ กดผ่าน กะ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับวัตถุดิบของเราก็คือ ยานาง ย่านาง ได้พระตั้งคือ ยานางพนะ อันผู้ เขาโบราณเพิ่นกับเขาทาเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคิดได้จังไดเคยไปเอา ใบไม้แนวนี้มาย่องเอาน้ำมันแกงใส่ แกงใส่หน่อไม้แกงใส่ขี้เหล็กนะ เพิ่นคือสลาดล้ำลึกเนาะผู้เฒ่าตะเกาโบราณนี่เนาะ เพิ่นคิดได้จังไดมัน เพิ่นก็สิลองผิดลองถูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า เออ เอานี่มาใส่อันนั้นเอานั่นมาใส่อันนี้มันก็สิเป็น มันสิเฮ็ดให้รสชาติของอาหารจืดเลยจ้ะมันก็สิลองผิดลองถูก ล้างก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ตัวเท่าไหร่สองร้อย ตัวนี้ตัว ครับ วัตถุดิบของเรา อันนี้วัตถุดิบของแท้เลยครับบ่อนวัตถุสุกเด้อนี่ อันนี้วัตถุดิบของแท้นี่ น้ำครับใส่ลงไป เอาที่ยองเอาที่ยองยานั่งไว้ก่อนยองยานั่งไว้ก่อนครับ
ทำมาหั่นหมู
ก็ที่ไปหั่นหมู อุปกรณ์ส่วนอื่นๆอ่า เขาก็สิเตรียมยานั่งไว้ก่อน ประมาณนี้แหละครับน้ำ ไม่ต้องหลายปานใด ล้างแล้วเด้อมือพี่น้องอย่าว่าจังสั่นจังซี่เพราะว่ายานางมันต้องยอง <laughs> ยานางมันต้อง
ปั้นปั้นก็ได้แต่บ่ปั้น
เออปั้นก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าผมบ่อยากปั้น บ่มัก บ่มักไอ้ แบบว่าที่มันมีเกล็ดไหม มันมีเป็นไข่ๆฝุ่นไหมก็เลยบ่มัก มักแบบยองเอา กับมือกระล่างกันละพี่น้องบอกแปลว อันนี้เขาเรียก ยองยานาง ไปตลาดมาเมื่อกี้ไปกักตุนอาหารหลายเติบพี่น้อง ซื้อหมูซื้อ นี่ยังมาไว้เพราะว่า ตลาด เพิ่นปิดหลายหม่องอยู่เพราะมันมีสถานการณ์โควิดตลาดเพิ่นปิดหลายหม่องเขาก็เลยต้องไปกักตุน แนวอยู่แนวอยากไว้ เพื่อที่บ่ได้ออกไปตลาดดูๆบ่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ การเดินทางไปหาคนหมู่มากก็เกิดความเสี่ยงจะเกี่ยวข้องกันนะ เพราะว่ามาตรการของแต่ละคนก็ของแต่ละสถานที่ก็บ่ปานใดคือตลาดมื้อนี้แหละ ไปตอนเช้าเพิ่นก็บ่มีการวัดบ่มีจุดวัดอุณหภูมิให้เด้มื้อนี้ก็ได้ ตลาดมื้อนี้
ตัดไปเรื่อยเลย
แต่ว่าเขาก็ไปวัดเซเว่นแล้วล่ะวะ อุ่นใจที่ได้วัดอยู่เซเว่นแล้วล่ะ วัดอุณหภูมิมื้อละครั้งก็ยังดีเด้พี่น้อง แต่ว่าถ้าเราบ่ได้ไปไสมาไสมันก็ ความเสี่ยงมันก็ยังบ่มี ดอก นี่เห็นบ่นี่ แลนเอ็นขึ้นมาแล้วแป๊บเดียวนี่ยาน้ำยานาง แลนเอ็นขึ้นมาแล้วคราวเดียวพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิเอา บักนาวมาปลูกพะนะข้างบ้านเพิ่น
ปลูกโลด
เขาเรียกว่ามันไม่ชอบมันไม่ชอบร่มน้ำมะนาวเลยวางสิชอบแดดนะเลยวางสิ
ปลูกโลดมันสิเกิดมาได้ อืม ฟังของเพิ่นนี่
อืม
โอ้ย่านเสียเปรียบจังเลยนะ ไม่ต้องปลูกดอก มันจะไปขายให้ดอก
ครับยานางน้ำยานางเขาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อย น้ำยานางเขาเป็นที่เรียบร้อย อันนี้วัตถุดิบ เดี๋ยวจะวัตถุสุกให้เบิ่ง
ต้องไปกินสิ
อ๋อ นี่วัตถุสุกนี่ อ่า ผักขี้เหล็กของเรา ไปซีมึงดูเป็นไงขมแห้งบ่ แต่มันก็ขมแน่แหละครับผักขี้เหล็กมันก็ เป็นธรรมชาติของเขา อืม โอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปปั่นน้ำออกกันเนาะรอสักครู่นะพี่น้องเนาะ
มันบ่ได้ยาก
ไม่ทันใจตอนนี้ดอกแต่ว่าไปปั่นน้ำออกก่อนซื่อ
บ่ต้องมันบ่ยากดอกไปเฮ็ดหมูโลด
อืม โอเค ยานางน้ำยานาง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเอาเครื่องใหญ่ๆมาเฮ็ดหมูกัน
หั่นบ่ได้เด้อหั่นบ่ได้หั่นแม่ มันจังรู้ว่าเฮาม่วนตรงนี้ หั่นเลยเลย
วัตถุดิบข้าวมื้อนี้ครับที่ไปซื้อมาเมื่อเช้าไปกัดตุนหน้าเมื่อเช้านี่ อันนี้คือหมู เข้าไปตุนหน้าเมื่อเช้านี่พี่น้อง ส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดเป็นหมูแดดเดียวไว้ครับพี่น้องไว้จะ ไว้จะทอด ส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดเป็นเนื้อชิ้นไว้ไว้จะผัดค่ะ แกง ก็แล้วแต่อัธยาศัย เพราะมือสุดอยาก ครับ กะเป็นหมูสัน นอกอย่างงามครับสำหรับเฮ็ดเป็นเนื้อ แดดเดียวก็ดีมันสิติดมันจังน้อยมันสิแซ่บ ถ้าเนื้อล้วนๆพวกเนื้อสะโพกนี่เฮ็ด อ่า หมูสามชั้นเอ้ยเฮ็ดหมูแดดเดียวเนี่ยสิบ่ สิบ่ค่อยแซ่บปานใดครับมันติเวลาน่ะมันสิแข็งๆ แต่ว่า อันนี้ แกงขี้เหล็กเดี๋ยวค่อยต่อเนื่องนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยต่อเนื่องต่อไปเดี๋ยวแกงขี้เหล็กพักอันนี้ไว้ก่อน ครับเดี๋ยวค่อยต่อตอนต่อไปครับสำหรับแกงขี้เหล็กครับ สำหรับ แกงผักขี้เหล็กเข้าครับ สำหรับหมูสามชั้นที่ที่เฮาสิใส่ในแกงผักขี้เหล็กเนี่ย ควรสิล้วนสิต้มก่อนนะครับให้หมูสุกก่อนเพราะว่าวัตถุดิบส่วนอื่นคือผักขี้เหล็กนั่นมันสุกแล้ว เพราะฉะนั้นหมูหมูที่เฮาสิเฮ็ดใส่แกงผักขี้เหล็กก็ต้องต้มหรือล้วนให้มันสุกก่อนครับมันสิได้
อ้าว
มันสิบ่ได้ข้าวครับมันสิบ่ข้าวเราต้องต้มหรือล้วนให้มันสุกซะก่อน ครับ มันก็สิ ดีครับ แดดแห้งพี่น้องเอ้ย แดดแห้งหลาย แดดว่ามัน ครับ แล้วก็ได้หมู เรียบร้อย
เคี่ยวจนน้ำแห้ง
เคี่ยวให้น้ำแห้งพานาแม่บ้านเพิ่นว่า เพิ่นว่าให้เคี่ยวให้น้ำแห้งสาเกินว่าซั่น เคี่ยวจนน้ำแห้ง แล้วมันเคี่ยวจนแหลกเด้ เคี่ยวให้น้ำแห้ง
หม้ออันนี้ตั้งเลย
ครับ แล้วก็
โขลกพริกเลยเนี่ยนี่
สำหรับวัตถุดิบของเฮาก็สิมี
ให้ยายก่อน
นี่ครับ กระชายอันนี้ก็สิมีคุณตูแล้วก็อ่า แดดซองนะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ แดดแม่คือโพดแท้ แล้วก็สิมี ผัก คุณตูกับผัก ขา แหน่จักหน่อยปนกันไปครับ เพื่อ
อ่าแห้งแล้วเรายกพักไว้ก่อน
รสชาติและอรรถรส
อ่าแห้งแล้วมายกพักไว้ก่อนเนี่ย บอกเลย เนี่ย มาบอกสิ อ่ะ
แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมูที่เฮา คั่วหรือร่วนไว้แห้งที่เรียบร้อย
น้ำเดือดแล้วค่อยใส่นะ
แล้วเฮาก็สิพัก ไว้ตะกอนรอน้ำ อ่าเดือดน้ำแกงผักขี้เหล็กเขาเดือด แล้วเฮาก็สิตำเครื่องลงใส่แล้วก็ เอาหมูลงแล้วก็ปรุงรส ได้ครับ รอสักครู่ครับ นี่นะ อืมไม่ ทีเดียวเออ
วัตถุวัตถุนี้บอกหรือยัง ตั้งไม่ได้นั้นน่ะ
แดดไหม
นั่งโน่นเด้ แบบนี้
แดดแห้งครับพี่น้อง เกือบ ครับ วัตถุดิบเฮา พริก หอมกระเทียมเนี่ยเล็กน้อยเล็กกะ โขลกครับ
ตาไม่เอาพริกไทยใส่เหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ใส่ ก็ แต่ว่ามันหวานๆหน่อยนึงว่ะเอาอันนี้ใส่หน่อยนึงแล้วกันเอาซีอิ๊วขาวใส่หน่อยด้วย
ชิมแล้วเหรอ
อืมฉันลองแตะๆลิ้นดูหน่อยดูว่ามันหวาน
ไม่แตะไม่แตะ
ครับ วัตถุดิบสุกๆของเฮาก็ได้ ครับ กระชาย ตามพ่อบุบครับก็ตามตามละเอียดก็ได้ดอกกระชายเอาพ่อบุบบุบพ่อ
ตะไคร้ใส่ในหม้อแล้ว อืม หวานนิดนึง
เออตัวนี้หวานหวานนิดนึง
เค็มเค็มเค็มแล้วมัน
จะใส่อย่างอื่นกลัวมันเค็มใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปจะได้ไม่เค็มมาก มันบัง มันบังมันบังมันบัง ครับผม แดดไหม เดี๋ยวว่าเห็นอย่างเลยพี่น้องเอ้ยขาวจากภาคกันเลย
ส่งพอดีไง
อืม ขาวจากภาคเลย อ่าโอเค ครับ แดดส่องพอดีครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่เนาะ เห็นนะครับเนาะ พริกกระชายตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไป หม้อกำลังเดือดพอดีพี่น้อง รอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเราก็ค่อยที่เอา หมู ลงแล้วก็ปรุงเครื่อง
มันเดือดนานๆที่เขากินที่ ต้มนานเท่าไหร่
เก็บเก็บทีเดียว แดดเบิ่งพี่น้องฮ้อนนอนเอาเอา
แดดแดดเก้าโมง
อืม แดดเก้าโมงครึ่งแล้วเหรอวะใกล้สิสิบโมงแล้ว เพิ่นก็ ส่งอยากยังกาหน้าบานอยู่แดดก็ได้ กำลังเดือดครับพี่น้องหม้อกำลังเดือด เดี๋ยวก็ได้กิน แกง ขี้เหล็กของเฮา มื้อนี้ แดดสกุย โอ้ได้สามสั้นเลยบ่ถอคอนโด หมูแดดเดียวไหม
หมูช้างเนื้อช้างนั่นเนี่ย
เออ
มีงาด้วย
มีง่าพร้อม
อืมเนื้อช้างก็เนื้อช้างไง
ปาด เออ
เนื้อช้างมันก็ได้มีงา
อืม
ไม่ใช่เนื้อหมู
ครับผม หลังจากที่ เดือดได้ที เอากระเสียหมูลงครับพี่น้อง เดือดแล้วล่ะเพราะว่าตัว ผักขี้เหล็กเข้ากับสุกแล้วหมูเข้ากับสุกแล้ว ก็ ต้มต่ออีกนิดหน่อย ช่วงที่ปรุงเครื่องนี่แหละครับ
อ่ะ เอาเดินมา เดินมาอันนี้หน่อย ฉันจะดึงให้ นี่สิ เอาตรงก่อน ให้มันจบกันตรงกลางนะอย่าให้มันร่วง อืมดู น้ำปั่นก่อน
นกเพิ่นมาทักพี่น้อง เพิ่นมาทักทาย เดี๋ยวเฮากะติปรุงเลยครับ เดือดได้ที่แล้วหมูเฮากะสุกสมควรแล้ว ก่อนอื่นนี่ครับขาดบ่ได้กันนี่เลยครับ เพิ่นนี่ตัวสำคัญเด้นี่นี่ นางบุญชู ขาดเพิ่นนี่ที่รู้สึก ขาดเธอเหมือนขาดใจ สำหรับคุณบุญชูเฮาขาดเธอเหมือนขาดใจ ตับปิดด้วยน้ำปลานิดหน่อย ก็เป็นกระแสครับพี่น้องไม่ใส่หลายใส่หลายก็เข้มเพิ่นเมื่อวานนี่ก็ได้
ใส่อย่าเพิ่งใส่นะน้ำปลาร้านะอย่าเพิ่งใส่นะปลาปลาน้ำน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่ น้ำปลาร้าหน่อย น้ำปลาอย่าเพิ่ง
ครับของดีของแซ่บประจำครอบครัว น้ำปลาร้าต้มสุก
น้ำ น้ำปลาร้าอย่าเพิ่งใส่ใส่ปลาบอก
น้ำปลาร้าต้มสุก ไม่เป็นไร
ใส่อยู่ไหนอ่ะ
น้ำปลาร้าต้มสุกครับ ที่ว่าเป็นตาแซ่บแท้ป๋าดากคุยว่านี่แซ่บเสียรถเพื่อประกันชั่ว
ก็มากินก็บอกว่าพอปลาร้าที่มันได้ไปใส่น้ำปลาไปเป็นเค็มอย่าเพิ่งใส่
เดี๋ยวไปหน่อยเดียว รับประกันชั่วแซ่บ
อย่าเพิ่งใส่
พี่น้องเลย
คนไม่กินเค็มมาสงสารคนไม่กินเค็มมั่งไม่กินคนเดียวสามวันนะบอก ไม่เตะเลยนะ
บี ดีว่ะ ผักขี้ผักขี้เหล็กอันขาวมันหลายมันจะออกเปรี้ยวๆนี่จังหน่อยเนาะ ผักขี้เหล็กขาวมันหลายพี่น้องมันก็เลยกินเปรี้ยวๆนี่จังหน่อย
มีด้วยเหรอ
ผักขี้เหล็กขาวตัวบนผักขี้เหล็กแดงเด่น
มีด้วยเหรอ
ฮะ
มีด้วยเหรอ
ก็ในวันนี้ผักขี้เหล็กขาวนั่นเนี่ย
ไม่ใช่ฉลามมีด้วยเหรอ
มี
ไม่เห็น
เนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง ลุยเลย นี่
ปิดเตาเลยปิดเตาแล้วค่อยใส่
ผักชี ผักชีเอ้ยผักไอ้
โอ้
ผักอีตู
โอ้
ผักเอ่อ
คนเห็ดกันว่าโอ้โห
ขา
โอ้ คนเห็ดกัน
ผักขาใส่ลงไป
ว้าว
ครับพี่น้อง ใส่ลงไป หอมห้วยพี่น้องเลยเป็นไง ขาดหยัง ขาดแซ่บ
ไม่ถูกปลาร้าอะไรยังไงไม่รู้
นั่น มันก็ว่ามันบ่พอกันสิใส่หลายกว่าสิว่ามันเค็มนั่นว่าคือเค็มแท้
ก็เห็นใส่น้ำปลาเนาะไม่ชอบใส่น้ำปลานะแกงไม่ชอบใส่น้ำปลาไม่ชอบใส่น้ำปลาก่อน
ใส่หน่อยนึง
ไม่นัว กิน ใส่ไปสักทีหนึ่งอะเนาะ แมงวันก็มาตอมหูละ
พอ
แล้วก็ปิดฝาเลย ปิดนี่ด้วย
เรียบร้อยครับสำหรับแกงขี้เหล็กของเฮามื้อนี้ก็ ขอรีวิวไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณสำหรับ พี่ๆน้องๆ ที่เข้ามาดูแลเข้ามาชม ในช่องป๋าดากฟอกิน นะครับเด้อขอบคุณครับ